แน่นอนครับพี่ ประวัติความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เป็นเรื่องซับซ้อน ยาวนาน และเกี่ยวพันทั้งศาสนา ประวัติศาสตร์ การเมือง และดินแดน มาดูภาพรวมแบบสรุปง่ายๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันครับ ยุคก่อนก่อตั้งรัฐอิสราเอล ก่อนคริสตศตวรรษที่ 20 ดินแดนปาเลสไตน์หรือที่เรียกกันว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อยู่อาศัยของชาวยิว คริสต์ และมุสลิมมายาวนาน ศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เกิดขบวนการไซออนิสต์ที่ชาวยิวทั่วโลกต้องการตั้งรัฐยิวขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้จักรวรรดิออตโตมัน และต่อมาเป็นอาณานิคมของอังกฤษ 1947 ถึง 1948 สงครามแบ่งแยกดินแดน 1947 UN เสนอแผนแบ่งปาเลสไตน์เป็นรัฐยิวและรัฐอาหรับ โดยเยรูซาเล็มเป็นเขตพิเศษ แต่ชาวอาหรับปฏิเสธ 1948 อิสราเอลประกาศเอกราช จึงเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับประเทศอาหรับโดยรอบ ผล อิสราเอลชนะและได้ดินแดนมากกว่าที่ UN กำหนดไว้ ชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนกลายเป็นผู้ลี้ภัย เรียกเหตุการณ์นี้ว่า นักบา แปลว่า หายนะ สงครามและความตึงเครียดต่อเนื่อง 1967 สงคราม 6 วัน อิสราเอลยึดเวสต์แบงก์ ฉนวนกาซา เยรูซาเล็มตะวันออก โกลัน และไซนาย ทำให้ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากต้องอยู่ภายใต้การยึดครอง การลุกฮือของปาเลสไตน์หรืออินติฟาดา 1. อินติฟาดาครั้งที่ 1 1987 ถึง 1993 การลุกฮือของประชาชนปาเลสไตน์ต่อต้านการยึดครองของอิสราเอล 2. อินติฟาดาครั้งที่ 2 2000 ถึง 2005 ความรุนแรงระลอกใหม่หลังจากการเจรจาสันติภาพล้มเหลว ความพยายามเจรจาสันติภาพ 1993 ข้อตกลงออสโล อิสราเอลรับรองการมีอยู่ขององค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ PLO และเริ่มจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์หรือ Palestinian Authority แต่ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ได้จริง เพราะปัญหาหลักๆ เช่น สถานะของเยรูซาเล็ม ผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ การตั้งถิ่นฐานของชาวยิวในเวสต์แบงก์ ความมั่นคงของอิสราเอล ยุคหลังปี 2006 ฮามาสกับอิสราเอล 2006 กลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธมุสลิม ชนะการเลือกตั้งในฉนวนกาซา เกิดความแตกแยกในฝั่งปาเลสไตน์เอง ฉนวนกาซา ฮามาสควบคุม เวสต์แบงก์ PLO หรือฟาตะควบคุม นับแต่นั้นเกิดการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสหลายครั้ง 2008 2012 2014 2021 และล่าสุด 2023 ถึง 2024 สถานการณ์ปัจจุบันจนถึงปี 2025 ฉนวนกาซาถูกปิดล้อมจากอิสราเอลและอียิปต์ เวสต์แบงก์ยังถูกควบคุมโดยกองกำลังอิสราเอล และมีการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวเพิ่มขึ้น มีการโจมตีและตอบโต้กันอยู่เรื่อยๆ ความหวังในการสร้างรัฐปาเลสไตน์ยังไม่ชัดเจน สรุปสั้นคือ เป็นความขัดแย้งระหว่างสิทธิในดินแดนของชาวยิว และชาวปาเลสไตน์อาหรับ เกี่ยวข้องกับศาสนา ยิว อิสลาม คริสต์ ความมั่นคง ผู้ลี้ภัย และอำนาจการปกครอง ยังไม่มีทางออกที่แน่นอน และยังมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องทั้งสองฝ่าย หากพี่ต้องการสรุปสั้นกว่านี้ หรือลงลึกในช่วงเวลาใดโดยเฉพาะ